Yeah อ่ะ ไหนๆมาแล้ว ไม่รู้ใครเกิดวันนี้บ้างแต่พอดีมีสคริปต์แล้วก็มีบอกมาด้วย วันนี้เดี๋ยวผมขอ birthday สักนิดนึงแล้วกันนะ ก่อนที่จะสนุกกันโต๊ะนี้ birthday ฮะโต๊ะนี้ birthday ฮะชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ อ่ะ คุณอุ้มนะฮะคุณแคปนะฮะ คุณเพมคุณเอกนะฮะฟังไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะ birthday นะฮะเฮ้ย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  one two Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่ะก่อนอื่นเลยนะขออวยพรกันเลย เมื่อกี้มีคุณอะไรนะคุณแท็บคุณเพมอุ้มคุณเอกคุณอุ้มก็ขอให้คุณแท็บมีวันเกิด มีความสุขในวันเกิดของคุณเพมนะฮะแล้วก็ขอให้คุณเพมมีวันเกิดของคุณเอกนะฮะ ให้รับกองเลยดีวะ มี <laughs> ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันนี้นะไม่ว่าคุณเพมคุณเอกคุณแท็บคุณอุ้มนะฮะขอให้ความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดอะไรสมหวังนะครับเย้ Happy birthday to you Yeah. Happy birthday ครับ อยากเป่าด้วยจังโหเที่ยงคืนพอดีเลย นี่ ดีใจฮะที่ได้อวยพรวันเกิดเพื่อนๆในวันนี้นะฮะ
ตุ้ยตุ้ยครับตุ้ยครับ
ครับครับครับ
เอาเรามาช่วงเพลงสำหรับคนอกหักไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้เห็นเพื่อนๆเขาโยกกันสนุกสนานเลยใช่ไหมผมอยากวัดเสียงชาวสองสลึงเขาหน่อยดูว่าเขาจะเสียงดังขนาดไหนโอ้โหขอถ่ายรูปขอบคุณครับ ได้ไหมถ้าเกิดยังขอฟังเสียงสักนิดสักหน่อยได้ไหม โอ้โหแปลว่ายังไม่เมาเนี่ยตะโกนกลับมาขนาดนี้